ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ FC นะครับผม ก็ตอนนี้ก็ 6 โมงเย็นแล้ว หมายใจว่าจะมาตกปลาที่ บ่อตกปลาของ ฟาร์มณัฐกรนะครับ ฝนตกครับผมเพิ่งจะหยุด อ่ะยังไงก็ได้ขอลงสัก น้อยก็ยังดีนะครับ หากับข้าวครับผม โอ้น้ำในบ่อก็ยุบมาก แห้งเลย ก็ใช้เป็น ขันสองท่อนนะครับนี่ แล้วก็มีลอกนะครับผม เป็นตะขอเบอร์ 14ครับแล้วก็มีทุ่นนะครับผม เดี๋ยวจะ ปั้นเหยื่อแล้วก็ลงเลยครับ ไม่รีรอลีลากันละ รอฝนเพิ่งหยุดตกนะครับผม ไม่มีทีท่าจะตกก็ตกซะงั้น หมายแรกครับไป ลุยกันเลยครับ พิธีรีตองเลยนะครับผมรอดูทุ่นอย่างเดียวครับ มาดูครับว่าไม้แรกจะได้จะโดนหรือไม่นะครับ ก็นานแล้วนะครับไม่ได้มาที่ฟาร์มที่นี่ ก็ไปหากินแถวบึงแถวอ่างนะครับ อ่างนี่ก็ไปอยู่วันสองวันก็ไม่มานตัวเลยครับผม นี่ก็เป็นลูกปลานะครับนั่งอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างลงไม่ได้ละ เละเทะเลย ตกหนักนะครับเมื่อกี้ฟ้าก็แรง เอาละครับเหมือนมีอาการแล้ว มุ่งหน้าหนีตะปองแล้ว พาทุนจวดแล้วครับผม พาทุนจวดไปแล้ว ค่อยๆพาไปแล้วครับ ลองตึงๆสายดูดิ เหยื่อหมดเลย หลอกกินเหยื่อกันนี่หว่า ไป หมายสอง ลงไป ไกลๆโน่นก็ได้ สายเรายาวอยู่แล้ว ทุ่นเหมือนวนๆ นะครับผม เอาอีกแล้ว วนอีกแล้ว มันพาออกไปแล้วครับผม มันวิ่งออกไปโน่นแล้ว เอาละครับ ทุ่นตั้งแล้ว โอ้ โอ้ หายไปเลย ไอ้โดน หมายสามลงไปแล้วนะครับ เริ่มมีอาการแล้ว เริ่มมีเข้ามากินเหยื่ออีกแล้วครับผม ปลาน้อยรุมเต็มเลย ไม่ทันปลาน้อยซะแล้วมั้ง โอ้ สายเกี่ยวหลังปลาอยู่ข้างตลิ่ง เอ้า นี่ไปเลยครับ ลงไปปุ๊บ ไปแล้ว เอาแล้ว กินรุนแรงกว่าทุกทีครับผม กินรุนแรงกว่าทุกที ไปแล้ว ค่อยๆ จมแล้วครับ จมแล้ว ยัง โดน โดนครับ โดนครับผม โอ้ โอ้ โอ้ย เห็นแล้ว เห็นหมากแล้ว เราจะมาตะลิ่งใกล้ๆ เลยครับ เอ็นเส้นเล็กครับ 10 ปอนด์โหลด โอ้โห แรงแรง นี่ นี่ เอาขึ้นมาตรงนี้ เอาขึ้นมาตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวลงไปเอาก่อน เอาแล้วครับ พอได้สนุกอยู่ครับ พอได้ตึงมืออยู่ เอาแล้ว หนึ่งตัวแล้ว อ๋อ ไง โอ้ 6 โมงแล้วตะวันยังอยู่สูงอยู่เลย 6 โมงกว่าแล้วนะครับผม ตะวันแทบจะตกดิน 1 ทุ่มเลย ไป ลงเลยครับ ไป ก็ <laughs> สรุปว่ามีแต้มเดียวนะครับ <laughs> ปลาสระก็ยังมีแต้มเดียว โอ้ย กินยากกินเย็นซะเหลือเกินนะครับผม นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะซื้อกลับนะครับ ไปแล้วครับ ลำลากลับบ้านก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ